ที่ลงปลูกได้เลย
โอ้ยอดสวยมากเลย
ครับ เขาปิดถ่ายวีดีโอยังครับ
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วบ่ อันนี้นะครับ สูตรตามที่ท่านอาจารย์ประหยัด แนะนำเรานะครับ อัดอัดดินไมคอร์ซ่าเข้าไปก่อน แล้วก็เด็ดทำการเด็ดยอด เนี่ยครับ เราได้ยอดใหม่ เป็นยอดที่อวบและก็แข็งแรง สูตรนี้ได้ผลจริงนะครับ ใครที่ยังไม่ทำทำได้เลยนะครับ ผมรับรองผลลัพธ์ที่ออกมาดีแน่นอนลำต้นแข็งแรงครับ อ่าโอเคมากเลยครับผม
เอามาแค่สองอาทิตย์ใช่ไหม
สองอาทิตย์ครับ อันนี้ชุดนี้วันวันที่สิบเก้าครับผม
วันที่สิบเก้า
อ่าถึงจะต้นต้นเล็กกว่าก็เนี่ยครับ
ที่โรงพยาบาลเพชรรัตน์
เหมือนกัน สังเกตที่ยอดนะครับผม ครับ อันนี้
ที่บ้านวันเพ็ญนะคะ
ครับ อยู่ที่กันทลมศรีสะเกษครับผม
กันทลม
อ่าก็คือเราพิสูจน์แล้ว สูตรนี้ดีจริงนะครับ สามารถลงปลูกได้เลยนะครับ เพราะเดินยอดแล้วครับ โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ